สวัสดีครับ อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผม วันนี้เราก็เอารถมาทำเกี่ยวกับกระบะนะครับผมนะครับ นี่ก็ อยู่อู่อีสานใต้นะครับผมอีสานใต้ดำแต่งนะครับ โอ้ รถสวยมีแต่รถสวยๆครับ กำลังทำอยู่นะครับผม เราก็มาทำกระบะของเรานะครับ จะไปวิ่งล่องนะครับ เชื่อมรอบข้างนะครับ รอบข้าง ของกระบะนะครับ ตัวแม่ยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวก็ จะทำตัวลูกก่อนนะครับ ตัวลูกก่อน นะครับผม นี่ก็เสียอันก็ ทำรถไถเขาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เชื่อมแบบ ไม่อยากให้น้ำมันออกนะครับ ตอนไปวิ่งยางครับผม ช่างกำลังทำให้เราอยู่นะครับ สวยครับหกล้อหกล้อสวยมากเลย ไม่รู้ใครทำนะ เจ้าของรถไม่รู้ใครนะแต่สวยนะ นี่ก็ เนี่ย เชื่อมตะเข็บ นะครับ ตะเข็บ รอบข้างตัวนี้นะครับ ไม่ให้น้ำมันหยดนะครับ น่าจะหนักอยู่นะเพราะมีสนิมนะครับผม นี่ก็ ตัวลูกเรานะครับเนี่ยตัวนี้ ไม่รู้รถใครสวยมากเลยครับสวยๆ รถใครไม่รู้สวยนะนี่ แล้วตัวลูกเรากำลัง ทำแบบ พิธีพิถันกันอยู่นะ เพราะว่า เยอะหนักอยู่นะครับ ตัวลูกเนี่ยหนักเพราะว่าตัวลูกมันเก่าเนาะ นะครับผม มันดูจะอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวลูกเราเก่ามากนะเก่ามากเก่าจน แบบว่าช่างบอกว่าหนักอยู่นะครับหนักอยู่ เพราะว่า ตัวลูกตัวนี้นะน่าจะเป็นปี55นะ
ว่าในคันลาเนี่ย800,000ว่ะ
55หรือเปล่า นะครับ ตัวลูกตัวนี้54นะครับปี54เลยนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม นี่ รู ก็จะเอาแผ่นเหล็กปิดอย่างนี้นะครับ ปิด รอยที่ น้ำมันจะรั่วนะ น้ำยางที่มันจะรั่วนะครับผม นะครับ เดี๋ยว ก็ ช่างก็ทำให้เราแบบ สุดยอดนะครับผมนะ ค่อนข้างจะทำยากเพราะว่ามัน ขี้สนิมมันเยอะนะครับ รถมันเก่านะครับคันนี้ วิ่งทรายมานะครับผมเนี่ย วิ่งทรายทรายกัดนะ ใครว่าทรายไม่กัดนี่ผมเถียงเลย ถ้าทรายแถวแถวลำทะเมนชัยแถว ชุมพวงอะไรเงี้ยมันกัดนะครับน้ำเค็มมันเป็นน้ำกร่อยนะครับ กัดหมดแหละนะครับ ผุหมดนะครับนี่ รอยผุ แล้วก็บอกว่าโอ้ ราคาเลยบอกผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยแบบ ราคาวิ่งทรายอ่ะถูกมากนะครับทุกวันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไมแพงจังอะไรเงี้ยเราสาแบบ ราคาเราก็ต่ำสุดแล้วนะ ที่ว่าจะสุดได้นะครับผมน้ำมันก็แพงนะครับผม ขอบคุณช่างนะครับผมนะครับ ช่างก็แนะนำว่าตัวแม่ให้เอาซิลิโคนอุดนะครับแต่ตอนนี้เราก็แก้ไปก่อน นะครับตัวลูกแก้ไปก่อนนะครับเชื่อม ให้มันพออยู่ได้นะครับแล้วก็เอาซิลิโคนงัดอีกทีหนึ่ง นะครับ ทำไงได้ครับผมเศรษฐกิจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ทำอะไรก็ นะครับต้องใช้เงินนะครับ นี่เป็นไง ขนาด เนี่ยค่ำแล้วนะเนี่ย อากาศ อยู่อู่อีสานใต้น้ำแตกนะครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับ ก็เย็นๆสักนิดนึงนะครับหน้านี้หน้าหนาว แกยังทำแล้วเนี่ยเห็นไหม มืดแล้วนะครับ ไม่รู้รถใครนะรถคันนี้ แต่ว่าสวยครับสวย น่าจะเป็นสเต็ปไฟวิ่ง สเต็ปไฟวิ่ง เสียงดังไปนิดนึงขออภัยนะครับผมนะครับขออภัย นะครับ รบกวนหน่อย นี่เสียอันแกก็ทำรถให้ ชาวบ้านนะครับโอ้มืดแท้ มืดแท้วะ นี่ก็รถที่เสียอันแกติดอยู่ เราเพิ่ง ขึ้นรูปขึ้นล่างไว้นะนี่ตัวนี้ แกบอกว่าถ้า โอ้เสียงดังไปหน่อยครับ FC ครับผม เสียงดังไปหน่อยนะครับขออภัยครับผมช่างบอกว่าถ้า เป็นเหล็กใหม่นะครับ แกจะเชื่อมแบบว่านะครับ เชื่อมยาวได้ครับอันนี้คือมันเป็นสนิมนะครับ ขี้มันก็จะเยอะนะครับขี้จะเยอะหน่อย มันก็จะรั่วแป๊บเดียวใช้งานแป๊บเดียวครับผมนะครับกระบะผมที่มัน เป็นสนิมนะครับ โอ้ ดูการเชื่อม สวยครับผมนะครับ คืนนี้ผมก็น่าจะนอนนี่นะครับ นอนนี่แหละ นอนบนหน้ารถนะครับ นอนหน้ารถนะครับ ดูเสียนทำอะไร นี่ บรรยากาศท้องฟ้าสวยมากครับ นะครับ นี่เสียนก็ทำรถให้ชาวบ้าน
ข้างพี่นุ่นเลยทำกลักกินเหรอ คือมันกลับไปกับ เนี่ย เริ่มเซาะขึ้นมาเซาะดูมาปะ อันนี้แผ่น แผ่นรอง อันนี้คือแผ่นรองพี่เจง แผ่นรอง
นอนหน้ารถอีกแล้วครับผมวันนี้นะครับ ต่อไปก็จะได้นอนแบบตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นรถล่องนะครับ ไม่ได้รถหินรถดินอยู่แถวแถวบ้านแล้วนะครับผมนะครับ ผมก็วิ่งรถล่องเมื่อก่อนนะครับ ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ วิ่งอยู่ วิ่งไปกรุงเทพนะครับผมนะครับ ตอนนั้นเอาไม้ไปบ้างนะครับ มีไม้มีอะไร ผมวิ่งหมดครับผมนะครับ เนี่ย บรรทุกนะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่จะขนได้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ นี่ จ้างผมได้ตลอดนะครับผมนะครับ ใครมีให้ผมขนอะไรผมขนได้หมดครับผมนะครับ ขอให้มันขนได้นะ นะครับ อะไรที่ขนได้ก็ขนไปนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามแม็คคันเร่งจมอยู่นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ